สวัสดีค่ะ อันยอง วันนี้จะมากินแกงหน่อไม้ กินข้าวเย็นกัน นี่หน่อไม้ของฝากจากอุบลนะคะ มีฟักทอง แล้วก็มีใบ เอ่อ แมงลักเนาะ น่าจะใช่ นี่คุณยาย คุณยายทำไว้ให้ กินข้าวกันยัง กินข้าวกันยังคะ อืม ชอบใบแมงลักมากเห็นไหม ใบแมงลักเน้นๆ นั่นมันจะมีความเหนียวของฟักทอง หนืดๆ มีอันนี้ด้วย บวบ เห็นไหม บวบ อร่อย อืม อร่อยมาก แกงอีสานก็จะมีปลาร้านัวๆ น้ำปลาร้านัวๆ แมงลัก ของโปรด ชอบกินแบบว่าสมุนไพรนะ แต่ร่างกายก็ไม่แข็งแรง คุณยายทำ อืม เผ็ดจนน้ำมูกไหล น้ำมูกไหล อืม กินข้าว กินข้าวมื้อละหนึ่งทัพพี กินกับเยอะๆ อืม หน่อไม้มันอ่อนนะ มันเป็นหน่อไม้ดองนะ ใช่ไหมดอกไม้ที่เขาไม่ใช่หน่อหน่อไม้เผาเหรอ แล้วเขาก็ใส่ถุงไว้อ่ะ เขาถนอมอาหารอ่ะแต่มันอร่อยมากมัน มันอ่อนอ่ะมันกรุบกรุบแล้วมันนุ่มอ่ะบอกไม่ถูก อืม ไม่เหนียวเลย อร่อย ญาติคุณสามีให้มานะคะ ตอนกลับบ้าน กลับบ้านปีใหม่ ช่วงต้นเดือนมกรา อืม ไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้ อร่อยมากหน่อไม้อร่อยมาก กรุบกรุบกรุบเหนียวหน่อไม้สดเลยอ่ะ เขาทำอร่อยมาก อืม อ้วนพูดเลย อืม หมด ขอบคุณคุณยายนะคะ ที่ทำกับข้าวให้ทานทุกวันเลย อร่อยมาก ต้องกินให้หมด เดี๋ยวคุณยายจะงอน อย่าลืมทานข้าวกันนะคะ ทุกคนไปละ บ๊ายบาย